เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนิวส์ บ้านเมืองน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ล้ำค่าประเพณี เทคโนโลยีก้าวไกล ใส่ใจคุณภาพชีวิต
โครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร วันพุธที่ 6 และวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฏาคม 2565 นายวิชัย ลอมป์วัฒนะชัย นายกเทศมนตรีตำบลวิเศษไชยชาญ และนายศุภโชค ติยานนท์ รองนายกเทศมนตรีตำบลวิเศษไชยชาญ กล่าวเปิดโครงการขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยจราจร ของเด็กปฐมวัย ประจำปี 2565 เพื่อส่งเสริมทักษะพัฒนาการทางด้านร่างกายและจิตใจ สมอง สติปัญญา เพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ประสบการณ์ที่ใหม่ๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นทั้งสองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล ประธานสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการ
สวัสดีครับ ผมนายชวดลทองเดือนครับ หัวหน้าสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนะครับ วันนี้เราได้ทำโครงการขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจรโดยการปั่นจักรยานให้กับเด็กปฐมวัยนะครับในส่วนนี้นะครับเรามีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเสริมสร้างทักษะการขี่จักรยานอย่างถูกต้องนะครับให้เด็กรู้จักป้ายจราจรนะครับสัญลักษณ์ต่างๆ โดยขับขี่ปลอดภัยนะครับให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับที่สำหรับวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณท่านนายกวิชัย ลอมป์วัฒนะชัยนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญนะครับท่านรองนายกทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ท่านสมาชิกสภานะครับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะประธานบริหารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งสองแห่งนะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะฮะและที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณไปยังกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลวิเศษไชยชาญนะครับที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมในนามผู้จัดนะครับต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ YouTube เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ